ลื้อ มานี่หน่อย มาหาอั๊วหน่อย
เอา ผมบ่ใจ้ลื้อครับ คนเมืองครับ
ลื้อนั่นแหละ มานี่ก่อน
อ๋อ ครับผม
ลื้อนั่นแหละ อ๋อ มา มา กินข้าว กินข้าวด้วยกัน
อ๋อ ครับ ครับ
มีเยอะแยะเลย เอา กิน กิน
แล้วอันนี้อะไรครับนี่
อันนี้คือลูกกุ้งล็อบสเตอร์ครับ
โอ้ ไปเอาไหนมาครับ ลูกกุ้งล็อบสเตอร์
โอ้ ใส่ที่ทะเลนี่ไงหลังเนี่ย
โอ้ ทะเลมีดอยหนอกด้วย เอ้า
โอ้ นี่แหละทะเลบ้านเรา
เอา กิ๋นข้าวกับหยังครับนี่
โอ้ มีหลายอย่างเลย นี่
เออ ไหนครับ โอ้ นี่บ่มากครับ
ลื้อนี่ยังไงเนี่ย กำสวะกำวางเนี่ย ลื้อนี่ยังไงเนี่ย กำสวะกำวางเนี่ย
โอ้ กำอย่างๆ
มากินดี
กำอย่างบ้านเฮานะวะ
มา มา มา
โอ้ อย่างมามีก็เป๋นของมันของหยังครับนี่
โอ้ อั๊วนี่ชอบกินของผักของจาวนะ มา มา มากินข้าวด้วยกัน
ของอะหยังก็ครับ
ของผักของจาว มา มา มา
อ๋อ เจ๊ตะเกียบแต่ว่านี่นะ โอ้ อ๋อ โอ้ ยังมาเป๋นข้าว อันนี้อัน ข้าวหุงมีก็ครับ
ข้าวสวยไม่มีครับ
อ๋อ
ไม่ได้หมายไว้
แล้วข้าวนึ่งนี่มักก่อครับนี่
โห ข้าวนึ่งนี่กินไม่ได้เลย มันอืดท้อง
อ๋อ
อย่างผมนี่ต้องข้าวสวยร้อนๆ น่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้ข้าวหลามนี่แย่เลยวันนั้นน่ะ โอ้โห จะเป็นลมเป็นปีเลย มา มา มากินข้าวด้วยกัน มา
ครับ เอาเลยครับ เอาเลย นั่นน่ะหยังครับ น้ำซุปก็ว่าหยังน่ะ
นี่เป็นน้ำกิน
อ๋อ โอ้ <laughs> โอ้ อยากบอกไฟขึ้นด้วยวะ
แซ่บแซ่บ โอ้